กราบนมัสการเจ้าค่ะ ลูกเณรใบบุญ มีโยมท่านหนึ่งถามมาว่า รู้สึกว่าตัวเองนี้มีกรรมเหลือเกิน อยากจะไปรดน้ำมนต์กับสามเณรใบบุญ เพื่อที่จะกรรมให้มันลดลงเจ้าค่ะ
กรรมไม่สามารถทำให้กรรมหายไปไม่ได้ครับ น้ำมนต์ก็ไม่สามารถดับกรรมได้ครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพียงแค่ทำให้บุญสูงกว่ากรรมครับ แล้วกรรมก็จะค่อยๆ จางหายไปครับ
เพียงแค่ทำบุญให้มากกว่ากรรมเก่าที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ามีญาติโยมอยากให้สามเณรใบบุญรดน้ำมนต์ให้อะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้อะคะ
กรรมไม่สามารถดับได้ครับ
กรรมไม่สามารถดับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครทำกรรมอะไรก็ได้รับกรรมสิ่งที่ตนทำถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ทำกรรมดีก็ได้ดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ทำกรรมไม่ดีก็ได้รับกรรมไม่ดีนั้นๆ ไปถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ เกิดมาก็ใช้กรรมแล้วครับ
อ๋อ เกิดมาก็ใช้กรรมเหรอครับ ทำไมถึงเรียกว่าใช้กรรมอะครับ
เพราะว่าบนโลกนี้มีแต่ความทุกข์ครับ อยู่บนโลกนี้ก็ต้อง เกิดมาอยู่บนโลกนี้ก็แค่มาเกิดอยู่บนโลกนี้แค่ชั่วคราวครับ
มาเกิดอยู่บนโลกนี้แค่ชั่วคราวเหรอครับ เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่ามันไม่เที่ยงครับ
อ๋อ เพราะว่าโลกนี้มันไม่เที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่ไม่เที่ยงเนี่ยหมายถึงว่าอะไรครับ
เกิดแก่เจ็บตายครับ
เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมครับ อ๋อ นี่เขาเรียกว่าโลกไม่เที่ยงเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วมีจะฝากคติธรรมอะไรให้กับญาติโยมไหมครับ
ให้พรเฉยๆ
ให้พรเฉยๆเหรอครับ
ใช่ครับ
ให้พรเป็นภาษาบาลีหรือว่าแบบไหนครับ
บาลีครับ
บาลีค่ะ นิมนต์เลยค่ะ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุธรรมค่ะ